อันนี้สภาพนะครับ วัวรู้งานครับ มารอเจ้าของนะครับที่ประตู ตอนนี้ ผอ.ฮวกกำลัง เดินไปเปิดประตูรั้วให้นะครับ ตอนนี้เด็กๆนะครับมาเรียกแล้ว
เด็กไม่มา
เป็นไงต้องใช้อะไรเคาะเรียก เออ
ออดออด
กดออดนะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
กดออด
ต้องกลับเข้าชั้นเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆ โอ้มากันใหญ่เลยครับตอนนี้ โอ้ โอ้ วิ่งเหมือนเด็กนักเรียนเลย <laughs> โอ้
อาจารย์ ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
ไหนคนเคาะ อืม กดออดนะครับ โดยคุณครูรุจาภานะครับ กดออดให้นักเรียนเข้าห้อง
กดออดค่ะ วันนี้เวน
วันนี้เวรนะครับ เด็กๆเดินมาแล้วนะครับ เตรียมเข้าห้องเรียน <laughs>
โอ้วันนี้เป็นระเบียบอ่ะ
มากันเป็นแถวเลยครับ วันนี้ มาแล้วครับ เด็กหญิงอะไรนี่
เด็กหญิงทองดี
ทองดีนะครับตามมาด้วยทองพูน
และเด็กชายทอง มาค่ะ
ตามมาด้วยเด็กหญิงทองพัน นะครับ เด็กชายทองพูนครับตอนนี้ มาแล้วครับ โอ้โห เด็กๆเรา
อ้าว มาโอ๊ย
นี่นะครับ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้
ไป
อันนี้อะไรนี่ พันลง
เรา แม่เข้าไปเอง
<laughs> อืม นะครับ อ่า เตรียมเข้าคอกนะครับ
เข้าชั้นเรียนไม่ถูกเลย
เนี่ย ครูดุแล้วครับตอนนี้ พอนักเรียนดื้อครับตอนนี้ กดออดนะครับ เข้าชั้นเรียน
เข้าชั้นเรียนไม่ถูก
อืม ตอนนี้นะครับ ภารโรงก็ทำการปิดประตูแล้ว
ปิดประตูปิดไฟเปิดไฟขโมยขโมย
<laughs> อืม อืม